หมวกอาบน้ำ
Yeah.
GroupO FRL สวัสดีครับ ข้างหลังนี้คือหัวลำโพงนะ เมื่อกี้เนี่ยมารถไฟใต้ดิน MRT แล้วก็โผล่ที่หัวลำโพงนี้ วันนี้พาไปที่หนึ่งที่ไม่เคยไป รับรองสนุกแน่ไป เมื่อกี้ออกมาจาก MRT หัวลำโพงนะ แล้วเราก็ขึ้นมาตรงสถานีหัวลำโพงตรงเนี้ย แล้วก็เดินย้อนกลับมาด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นบริเวณถนนรองเมือง เดี๋ยวจากถนนรองเมืองตรงเนี้ย เราจะไปซอยจุฬา 28 มันก็ไม่ไกลประมาณกิโลนึงกิโลนึง เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้ปุ๊บไปทางนี้ ตอนนี้เราอยู่บริเวณถนนรองเมืองนะ เรื่อยๆถนนรองเมืองก็มาโผล่ที่แถวบรรทัดทอง มันอยู่แถวบรรทัดทองแหละทุกคน โอ้โนวิ่ง นี่ครับเรามาที่จุฬา28 จะไม่ไกลครับนิดนึง โซนนี้บรรทัดทองเนี่ยโซนแบบแหล่งของกิน ถึงแล้วทุกคนที่นี่คือ Gokart track ไม่มีคนเลยกลางวันเขาบอกว่าเขาจะมากลางคืนกัน เจ๋งฮะ แล้วตรงนี้ครับก็คือ track GoKart จะพามาเล่น GoKart เดี๋ยวเราไปข้างในเลย เดี๋ยวไปดูในช่วงนี้แดดกำลังร้อน แต่ว่า ลองดูครั้งถึงแล้ว track มาถึงก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะ ลงทะเบียนผ่าน QR code ถ้าไม่ถึง 20 ต้องมีผู้ปกครองมาด้วย อะไรบ้าง
สวมหมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกอะไรอีก
ใส่รองเท้าผ้าใบ
แต่งเท้าผ้าใบ
ระวังเครื่องแต่งกายหลุดเข้าไป
ระวังเครื่องแต่งกายหลุดเข้าไปในรถ
ใช่ครับ
แล้วก็
ห้ามใช้บริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อย่าดื่มแอลกอฮอล์อย่าเมาแล้วขับอะไรอีก
อย่าเมาแล้วขับเอาง่าย ไม่แนะนำให้ผู้มีโรคหัวใจเล่น
โอเคแล้วต่อ
ไม่ชนและเบียดคนอื่น
อย่าไปชวนไปกับคนอื่น
ครับ
โอเค มาถึงเราต้องลงทะเบียนผ่านมือถือก่อนเนาะ แล้วก็ ค่าบริการก็ตามนี้เลย เด็ก 300แล้วก็มันกำหนดอยู่ที่อ๋ออยู่ที่ความเร็วเนาะ ได้8 นาทีแล้วก็จะมี rate ตามนี้เด็ก regular ปกติธรรมดาแล้วแบบนี้ max speed เลย40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเคเสร็จแล้วก็ จ่ายเงิน แล้วก็ไปเล่นได้เลย
แล้วก็ใส่ที่คลุมศีรษะด้วยครับ
นี่สลิปนะครับ นี่ลองหมวกกันน็อกเอาที่ สวมหัวก่อนโอเค อันนี้ที่สวมหัวก่อนที่จะสวมหมวกกันน็อกเนาะ ประมาณนี้เนาะก็ยื่นมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะ เหมือนอะไร หมวกอาบน้ำ
Shower cap
อะไรนะ
เรียก shower cap ครับ
shower นะ ประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวไปสวมหมวกใช่ไหมโอเคได้แล้วเราก็มาเอาหมวกกันน็อก
ได้ครับ
อันไหนก็ได้เหรอครับ
ใช่ครับอันไหนก็ได้ครับผม บางอันมันจะไม่มีที่ล็อกครับผมแต่ถ้าหมวกเต็มใบลูกค้าไม่ต้องล็อกก็ได้ครับแฝง
อ้วนไม่เอาแบบกระจกอ่ะ เอาแบบนี้ดีกว่า ต้องใส่อันนี้นะหมวกกันน็อก ได้ไหมอ้วน
ข้างขวาก็จะเป็นคันเร่งครับผมข้างซ้ายจะเป็นเบรก
ข้างขวาเป็นคันเร่ง โอเค
กรณีลูกค้าต้องการถอยหลังลูกค้าเหยียบเบรกสองที่ มันมีเสียงแบบนี้
ถอยหลังอยู่ไปสองที่โอเค
ใช่ แล้วก็เหยียบคันเร่ง เหยียบถอยหลัง
คันเร่ง โอเค
ใช่ครับกรณีลูกค้าต้องการเดินหน้าเหมือนเดิมลูกค้าเหยียบเบรกสองที่
โอเค
ให้เสียงหายแล้วก็เหยียบคันเร่ง ได้เลย
โอเคขวาคันเร่งนะครับ แล้วก็อันนี้เบรก
ใช่
ถ้าเหยียบสองทีคือถอยหลัง
ใช่ครับ
แต่ที่อีกสองทีก็คือไปหน้า
ใช่
โอเคพวงมาลัยก็ใช้ได้ปกติ
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือข้อห้ามเลยก็คืออย่าเหยียบคันเร่งกับเบรกพร้อมกันจะทำให้รถดับ
โอเค
ใช่ครับผม
มันเป็นรถไฟฟ้าเนาะ
ใช่ครับ
อ้วนนั่งเลย ไอเบลด้วย ด้านขวาคือคันเร่ง ด้านซ้ายคือเบรกเหยียบสองทีถอยหลังเหยียบอีกสองทีคือไปหน้า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบรกก่อนเบรกก่อนเบรก ตามมาติดๆโอ้โหเก็บภาพครับวงกว้างครับวงแคบครับ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your loud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
เล็ก
Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Just tell me that I can.
Just tell me that I can. Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase that, face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me.
ไม่เป็นไรถอยหลังเหยียบสองครั้งถอยหลังโอเค เหยียบถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน โอเคแล้วก็หมุนพวงมาลัยออกมา
Just tell me that I can. Just tell me that I can.
สนุก8นาที ไม่รู้กี่รอบแต่ว่าได้8นาทีอ่ะ8 rate เด็กก็300 8นาที rate นี้เมื่อกี้350นะครับ8นาทีเหมือนกันแล้วก็ rate ผู้ใหญ่ก็จะเป็นสนามที่ใหญ่โน่นด้านโน้น สนามใหญ่หน่อยด้านโน้นประมาณนี้นะ610ก็ถือว่า สนุกก็เปิดประสบการณ์ใหม่ในวันหยุดนี้นะครับก็เดี๋ยวตรงนี้คือแถวบรรทัดทองบรรทัดทองก็จะขึ้นชื่อว่าของกินเลยเดี๋ยวเราจะไปหาของกินแถวบรรทัดทองนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีคลิปหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูก่อนถ้าเกิดยังไงก็ปิดคลิปไปก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่กับ GroupO FRL เดี๋ยวไปเที่ยวที่ไหนอีกไปถ่ายรูปที่ไหนอีกจะมาแชร์กันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สนุกกลับบ้าน ได้แล้วสนุกมากเดี๋ยวไปหาอะไรกินแถวบรรทัดทอง